ค่ำคืนหนึ่งบนสันเขาช่องบก เงียบ ก่อนระเบิดลูกเดียวจะฝังเสียงก้องลงในภูมิประเทศ
กลางความมืด แสงไฟฉายไล่ไปตามริ้วป่าทึบ ทหารเวรผลัดเดินตามรอยรองเท้า เหยียบย่ำ และใครบางคนออกคำสั่งสั้นๆ ชัดถ้วน เก็บหลักฐานให้หมด จะได้ประท้วงต่อคณะผู้สังเกตการณ์
เช้าวันถัดมากล้องสื่อมวลชนหันไปทางชายคนหนึ่ง แม่ทัพภาคที่2ผู้เชื่อว่าหน้าที่ของทหารไม่ใช่ยั่วยุ แต่คือยับยั้งไม่ให้ไฟลาม ถอดความจากการชี้แจงต่อสาธารณะ
และนี่คือแม่ทัพมนแคน ศิษย์บ้านดุง สู่ราชองครักษ์พิเศษพลโทบุญสินพาดกลาง หรือแม่ทัพกุ้ง ลูกหลานอำเภอบ้านดุง เมืองอุดรคนหนึ่ง ที่เติบโตจากสนามหญ้าโรงเรียน สู่แนวสันเขาชายแดนจริงๆ ของประเทศนี้ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คืออุดร Power People จากเพจ UdonDaily เสี่ยวเหลียนเองนะคะ
และผมพี่อนาคินครับ วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องเล่าแบบมีเลือดเนื้อ ของแม่ทัพภาคที่2ผู้เป็นความภูมิใจของชาวอุดรพลโทบุญสินพาดกลาง
พี่อนาคินพร้อมยังคะ ไปกันค่ะ
รากของแม่ทัพกุ้ง บ้านดุงอุดรธานี จุดเริ่มต้นไม่ได้อยู่ในห้องเรียนวิชายุทธศาสตร์ แต่อยู่บนลานดินของโรงเรียนชุมชนบ้านดุง และบ้านดุงวิทยารุ่นที่ 10 ห้องเรียนที่ริมลมอีสาน และเสียงแตรวงงานกีฬาสีที่ยังติดหู ใครจากบ้านดุงได้ยินชื่อนี้ก็ต้องยิ้มกว้าง เพราะรุ่นพี่คนนี้กลับไปเยือนโรงเรียนเสมอ ในฐานะศิษย์เก่าที่เด็กๆเรียกด้วยความตื่นเต้นว่า แม่ทัพภาค2ของเรา
จากบ้านดุงสู่เส้นทางทหาร ท่านสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 26 ต่อด้วยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 37 ปูพื้นฐานความเป็นนักรบอาชีพ ตั้งแต่วินัยตัวเองให้เข้าที่ ก่อนจะไปคุมวินัยของกองร้อย กองพัน กรม และกองพลในภายหลังค่ะ
นี่คือความขึงขังแบบจริงใจของคนอีสาน พูดน้อย แต่เวลาเดินก็เดินสุดทาง และเมื่อหันกลับมา อุดรเขาไม่เคยลืมรากเดิมเลย
หลังจบนายร้อยค่าย เส้นทางของพลโทบุญสินอยู่กับเหล่าทหารราบแทบทั้งชีวิต เป็นนายทหารสนามขึ้นตรงกองทัพภาคที่2สะสมเวลาชายแดนยาวนาน ตั้งแต่ระดับผู้บังคับหมวด กองร้อย กองพัน จนเป็นผู้บังคับหน่วยระดับกรมและกองพล ความละเอียดของภูมิประเทศและผู้คนคือทุนที่สะสมในตัวเขาค่ะ
1 ตุลาคม 2567 เขาขึ้นนั่งแม่ทัพภาคที่ 2 ลำดับที่ 44 คุมพื้นที่ 20 จังหวัดอีสานทั้งหมด เป็นจังหวะที่ประวัติศาสตร์ไทยกัมพูชาเข้าสู่ช่วงหมุนเร็วพอดี เหตุปะทะประพรายริมสันเขาถูกสังคมจับตาแบบวันต่อวัน และแม่ทัพกุ้งต้องคุมทั้งกำลังรบและการสื่อสารสาธารณะไปพร้อมกัน
ช่วงนั้นสื่อให้ฉายาว่าแม่ทัพมนแคน ก็เพราะหน้าตาบุคลิก และวิธีพูดคุยแบบติดดินทำให้คนดูทีวีรู้สึกว่าผู้นำคนนี้เข้าถึงได้ แต่ในสนามจริงท่านจริงจังมาก บรีฟสั้น คม ชัด และย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดคือไม่ให้สถานการณ์บานปลาย ฉายาและบทบาทจากรายงานเชิงประวัติค่ะ
ย้อนกลับไปที่เนิน 498 ช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เสียงระเบิดลูกนั้นไม่ใช่แค่เสียงดัง แต่มันคือสัญญาณว่าต้องพิสูจน์ให้กระจ่างว่าเกิดอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และใครเริ่มก่อน
เพื่อใช้เส้นทางทางการทูตทหาร ประท้วงผ่านคณะผู้สังเกตการณ์ IoT
หลายสำนักข่าวรายงานตรงกัน แม่ทัพภาคที่ 2 ออกมายืนยันกรอบคิด ไม่ยั่วยุ แต่ไม่ถอย ผ่านการสื่อสารกับสื่อมวลชน ควบคู่กับการเสริมกำลัง เฝ้าระวัง และลงเยี่ยมกำลังพลที่บาดเจ็บด้วยตัวเอง ซึ่งภาพเหล่านี้กลายเป็นภาพจำของสังคม ต่อวิธีคุมวิกฤตแบบทหารอาชีพของเขา
ถ้อยคำที่ถูกอ้างถึงบ่อยๆ คือแนวคิด เก็บหลักฐานประท้วงด้วยข้อเท็จจริง มากกว่าใช้ถ้อยคำร้อนแรงบนไมค์และนี่แหละทำให้สังคมไทยจำนวนมากรู้สึกไว้ใจ ไม่ใช่เพราะเสียงดัง แต่เพราะยึดขั้นตอนและยึดพื้นที่จริงที่เท้าทหารเหยียบอยู่
กลับมาบ้านเราบ้าง อุดรของเรารู้ไหมคะ ว่าเวลาท่านกลับบ้านดุง โรงเรียนจะคึกคักเป็นพิเศษ ทั้งครู นักเรียนศิษย์เก่า พากันต้อนรับแน่น โดยเฉพาะครั้งล่าสุดที่ท่านร่วมกิจกรรมพัฒนาโรงเรียน และให้แรงบันดาลใจเด็กๆว่า ชัยชนะเริ่มตรงที่เราเชื่อในตัวเองก่อน
คนบ้านดุงไม่เคยลืมว่าแม่ทัพคนนี้เคยเป็นเด็กหน้าเสาธงเหมือนกันกับพวกเรา เขาแค่วิ่งนานกว่าหน่อย วิ่งผ่านการคัดเลือก วิ่งผ่านสนามจริง และพอมีโอกาสก็วิ่งกลับบ้านมาเติมพลังใจให้น้องๆเสมอๆ
วลีเด็ด ปรัชญายามวิกฤต วลีที่คนจำส่วนใหญ่ไม่ใช่คำดุเด็ดเผ็ดมัน แต่เป็นกรอบคิดที่สั้นและคม เช่น เก็บหลักฐานให้ครบเพื่อประท้วงต่อ IoT ซึ่งสะท้อนว่าท่านเลือกข้อเท็จจริงเป็นอาวุธก่อน
อีกอย่างที่สังคมพูดถึงเยอะคือการไม่ยั่วยุแต่ไม่ถอย นี่ไม่ใช่คำขวานผ่าซาก แต่มาจากบทบาทที่สื่อสรุปจากการชี้แจงหลายครั้งว่า เขาพยายามคุมเกมไม่ให้บานปลาย แต่ก็ยืนในเส้นของอธิปไตยไทยอย่างชัดเจน
คำถามที่หลายคนอยากรู้ ก่อนเกษียณท่านจบที่ตำแหน่งอะไร คำตอบคือแม่ทัพภาคที่ 2 ครับ และตามกฎกำลังพลชั้นสัญญาบัตรจะเกษียณ 30 กันยายนของปีที่ครบเกณฑ์ กรณีของท่านคือ 30 กันยายน 258 ยืนยันจากคำให้สัมภาษณ์และรายงานข่าว
แต่ทันทีหลังจากนั้นมีข่าวดีจากราชกิจจานุเบกษา โปรดเกล้าแต่งตั้งนายทหารราชองครักษ์พิเศษ รวม 38 นาย ในรายชื่อนั้นมีพลโทบุญสินพาดกลางด้วย มีผลตั้งแต่ 1 ตุลาคม 258 เป็นตำแหน่งล่าสุดที่แสดงเกียรติยศของการรับราชการตลอดชีวิตของเขา
อัปเดตล่าสุดณวันที่ 27-28 กันยายน 258 เหตุผลที่อุดรภูมิใจ 1. รากชัด เด็กบ้านดุงที่กลับบ้านเสมอ สายสำคัญกับอุดรไม่ขาดตอน 2. สายนำรบจริง โตจากระดับหมวด กองร้อย กองพัน กรม กองพล สะสมภูมิประเทศกับผู้คนแบบลงเท้าเหยียบดินจริงๆ 3. คุมวิกฤตด้วยหลักฐานและขั้นตอนมากกว่าเสียงโวยวายสั้นๆ บนไมค์
และ 4 เป็นความเป็นแม่ทัพมนแคน บุคลิกติดดิน ขณะเดียวกันก็ตัดสินใจเฉียบขาด การสื่อสารที่คนฟังเข้าใจได้ จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมชื่อของเขาถึงถูกพูดถึงมากในช่วงวิกฤต 258 และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กบ้านดุง บ้านอุดรทั้งจังหวัดค่ะ
ภาพจำบนแนวชายแดน ผมยังจำภาพเช้าตรู่วันหนึ่ง แม่ทัพภาคที่2ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บจากเหตุสะดุดทุ่นระเบิดแถวแนวป่า ภาพสบตา คำถามสั้นๆ เจ็บตรงไหนบ้าง แล้วจับบ่าลูกน้องเบาๆ เรื่องเล็กๆแบบนี้แหละ ที่ทำให้คำว่าผู้นำน่าเชื่อถือมากขึ้น รายงานและภาพกิจกรรมจากหน่วยประชาสัมพันธ์ของกองทัพภาคที่2
อีกภาพคือวันที่สื่อถามตรงๆว่ามีระเบิดลงที่เนิน 498 จริงไหม เขาตอบว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบเก็บหลักฐานเพื่อประท้วงกับ IoT ตรงไปตรงมาไม่เติมไฟและโยงกลับสู่ขั้นตอนสากล นี่คือวิธีคุมไฟด้วยน้ำเย็นที่คนดูเห็นทั้งประเทศค่ะ
ถ้าวันนี้มีเด็กม.ปลายที่บ้านดุงถามว่าพี่ครับผมจะเดินตามพี่ได้อย่างไงพี่จะบอกว่าเริ่มจากการวิ่งรอบสนามโรงเรียนให้จบก่อนแล้วท่องคำนี้วินัยตัวเองมาก่อนเสมอเส้นทางที่เหลือจะค่อยๆเปิดเอง
และถ้ามีใครถามเสี่ยวเหลียนว่าเราเรียนรู้อะไรจากแม่ทัพกุ้ง เสี่ยวเหลียนจะตอบว่าเราไม่ต้องตะโกนดังเสมอไปเพื่อให้คนเชื่อ เราแค่ต้องทำให้มากพอและพูดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเอง
นี่คือเรื่องเล่าจากอุดรถึงชายคนหนึ่งที่ยืนหน้าแรนเราพลโทบุญสินพาดกลาง
ขอบคุณที่ฟังกันจนจบค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์อุดร Power People แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งทุกช่องทางของ UdonDaily
คอมเมนต์คุยกับเราได้ว่าอยากให้พอดแคสต์ใครจากอุดรขึ้นเวทีต่อไปแล้วพบกันตอนหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
UdonDaily shining bright. News for you day and night. UdonDaily shining bright.